สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทานอาหารร้านส้มตำ Enjoy Thai Food olariEspoo นะคะ ดูทุกคนเครื่องลูกชิ้นเนื้อ ทั้งเนื้อทั้งลูกชิ้นนะคะ เน้นๆแบบแน่นมาก
แล้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาแล้วค่ะ
ที่จริงวันนี้จะตั้งใจมากินก้อยลาบนะทุกคนก้อยดิบแต่ว่าต้องสั่งล่วงหน้านะคะ ไม่มีจ้ะตับหวานด้วยนะคะ มีตับหวานด้วย โอ้ตำถาดนะคะตำถาดก็มาค่ะ ใครที่กำลังหิวเชิญได้เลยนะคะ olariEspoo นะคะ ไม่ไกลนะคะ ร้านน้องเรนะคะ พี่เพนการันตีความแซ่บนะคะ ทางร้านจะมีกล่องข้าวเหนียว กล่องข้าวเหนียว กล่องข้าวน้อยให้ด้วยนะคะ กินกับตับหวาน
เครื่องเคียงนะคะ ก็มีหมูกรอบนะคะ หมูกรอบ มีเอ่อ มะม่วงหิมพานต์ด้วยนะคะ มีกากหมูด้วย แล้วก็ไก่ปีกไก่ทอดด้วยนะคะ น่องไก่นะคะ แล้วก็มีลูกชิ้นไก่ด้วย มีขนมจีนด้วยนะคะ
เอาได้เวลาจกบ้านี่ <laughs> จกข้าวเหนียวจ้ะ <laughs> กินกับตับหวานเนาะ <laughs> แซ่บเหลือหลาย <laughs> ว้าวตำเส้นเล็กทุกคนมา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 ดูตำเส้นเล็กกันนะคะ น่ากินมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเส้นเล็ก
อ้าวว้าวว้าวว้าวตำเส้นเล็ก เอ้ยน่ากินมาก
ทางลาวเวียงจันทร์ตำกัน
อืมเห็น
อย่างที่เป็นเส้นเส้นหมี่ก็ตำเส้นหมี่เส้นเล็กอร่อย
มีมีอะไรมีตำอะไรบ้างนะ
ตำทุกอย่างตำทุกอย่างวุ้นเส้นก็ตำตำทุกอย่าง
ตำวุ้นเส้น
แล้วก็ตำใส่ผักอย่างนี้เลยค่ะ คุณลวกพงลวกผักลงหลายๆอย่างผักทุกอย่างลวกลงเลย
โอ้ทุกคน ดู อืมน้ำลายสอทุกคนอืมมีไส้กรอกด้วยนะคะ ทางนู้นนะคะไส้กรอกอีสานนะคะ อ่า น้ำลายไหล ตำเส้นเล็กก็จะโรยหน้าด้วยหมูกรอบนะคะ เอ้ยไม่ใช่แคบหมูนะคะ อืมน่ากินมากทุกคน